สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อของ ยิ้มยาวยั่งยืน เพื่อสุขภาพจิตที่ดี สุขภาวะที่ดีของพวกเราครับ วันนี้ในตอนแรกของยิ้มยาวยั่งยืนนั้น เราจะคุยกันในหัวข้อที่1คือ หลีกห่างพลังลบ อะไรที่เป็นพลังลบ มันสามารถที่จะฉุดรั้ง หน่วงเหนี่ยว และดึงเราให้เรามีจิตใจที่เศร้าหมองตกต่ำได้ เรารับรู้ได้ ถ้าสามารถแก้ไขสื่อสารได้เราแก้ไข แต่ถ้าไม่สามารถแก้ไขได้ หลีกห่างหลีกเลี่ยงนะครับ อย่างเช่นคำพูด ความคิดการกระทำที่ผู้อื่นแสดงแล้ว มันบั่นทอนพลังชีวิตของเรา เป็นพลังลบที่เข้ามาถึงเรา เรารับรู้ได้ว่าขณะนั้นจิตใจเราเศร้าหมองแล้ว สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดก็คือหลีกห่างจากเรื่องราวบุคคลเหล่านั้น แม้กระทั่งข่าวสารนะครับ ที่มีอยู่อย่างท่วมท้นล้นหลามในโลกออนไลน์ทุกวันนี้ ถ้าเรารับรู้แล้วมันทำให้เราเศร้าหมอง รับรู้มากเกินไปแล้วทำให้เราดิ่ง ทำให้เราสูญเสียพลังงาน ถอยห่างนะครับ เสพสื่ออย่างมีสติ การที่เราระลึกรู้ได้ว่าสิ่งนั้นมากระทบ แล้วทำให้เราเศร้าหมอง และพิจารณาแล้วว่าแก้ไขไม่ได้ เราหลีกห่าง นั่นนอกจากจะเติมพลังรักษาพลังของเรา ไว้ใช้ในสิ่งที่ดีงามแล้ว เรายังมีส่วนสะท้อนกลับไปว่า สังคม ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องเลวร้ายนะครับ เราก็จะหลีกห่างจากมัน คราวนี้พลังลบนอกจากมันจะมาจากภายนอกในทุกรูปแบบแล้วเนี่ย พลังลบที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือพลังลบภายในจิตใจของเราเอง นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดในเรื่องไม่ดี พูดในเรื่องไม่ดี ทำในเรื่องไม่ดี คนแรกที่จะได้รับผลกระทบคือตัวเรา เหมือนกับว่าบางครั้งเราได้ยินเรื่องไม่ดีมาหรือมีใครมาให้ร้ายเรา เขาอาจจะพูดเพียงแค่ครั้งเดียว แต่เรานำกลับมาคิดทบทวน เท่ากับมาทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จบ นะครับ เพราะฉะนั้น การมีสติ รู้เท่าทันความคิดตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยม เป็นสิ่งที่จะน้อมนำให้เรา มีสุขภาพจิตที่ดี นะครับ ในตอนต่อๆไปเราจะคุยกันถึง แนวทางที่จะทำให้เพื่อนๆ ยิ้มได้ยืนยาวยั่งยืน พบกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ